ความคืบหน้าล่าสุด ประเด็นใหม่พฤติกรรมน่าสงสัยป้าถอนเคยปักสะกดวิญญาณแทนพ่อน้องชมพู่ใช้ธูปหนึ่งดอกกลับหัวพระปิดตาอีกหนึ่งองค์ เกิดประเด็นอันร้อนแรงหลังจากที่ครอบครัวหลาโพได้ร่วมพิธีสาบานบนถ้ำศักดิ์สิทธิ์ณวัดถ้ำภูผาแอกกล่าวคำสาบานว่าข้าพเจ้าขอสาบานว่าถ้าฆ่าน้องชมพู่หรือรู้เห็นเป็นใจกับคนร้ายขอให้มีอันเป็นไปถึงแก่ชีวิตภายใน3วัน7วันก่อนจะมีการดื่มน้ำมนต์ แต่ของลุงพลยืนยันจะไม่ดื่มจะไปดื่มที่วัดพระแก้ว พร้อมได้ปักธูปกลับหัวตามคำแนะนำของหมอปลาเป็นวิธีแก้คุณไสยฝ่ายตรงข้ามที่ทำใส่จะทำให้คุณไสยกลับเข้าสู่ตัวผู้ลงมือทำที่ไม่หวังดี โดยเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมชาวบ้านในบ้านกกอกได้มารวมตัวประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งป้าถอนเปิดเผยว่าสำหรับชาวบ้านกกอกนั้นรู้สึกเสียใจกับการกระทำของลุงพลมาก เพราะชาวบ้านกกอกปฏิบัติดีมาแต่โบราณมีขนบธรรมเนียมที่ดีมาตลอดนับตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดที่สืบทอดกันมาและถ้าลุงพลไปขอขมาโดยเร็วได้ก็ดีเพราะจะได้ทำให้หมู่บ้านสงบสุขจะได้กลับเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม สามัคคีปรองดองกันเหมือนเดิมซึ่งสิ่งที่ไม่พอใจลุงพลนั้นชาวบ้านมองเรื่องการกระทำที่เขาแสดงออกซึ่งทุกคนก็ไม่รู้ว่าเขาแสดงออกเช่นนั้นได้อย่างไรแต่ทำในสถานที่สาธารณะซึ่งทุกคนก็เห็น ด้านรายของป้าจำลองบอกว่ารับไม่ได้และไม่พอใจที่ลุงพลทำแบบนี้เพราะเป็นวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือถ้าตนพอใจจะมาประชุมกันแบบนี้หรือถ้าพอใจก็คงไม่มาประชุมกันแบบนี้เพราะชาวบ้านอยากรู้ว่าลุงพลปักธูปกลับหัวเพราะอะไรจึงทำให้ต้องออกมารวมตัวกันแบบนี้ ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ก็ได้มีการจับพิรุธป้าถอนที่ได้ออกมาพูดล่าสุดด้วยความโมโหลุงพลว่าเกิดมายังไม่เคยเห็นใครปักธูปแบบนั้นแต่เมื่อได้มีการเผยหลักฐานชัดเจนเมื่อเดือนที่แล้วป้าถอนได้ปักธูปกลับหัวบนภูเหล็กไฟขณะที่ขึ้นไปหาเสื้อพูดมาได้ว่าไม่เคยเห็นใครปักธูปแบบนี้ตัวป้าเองนั่นแหละปักกลับหัวเองกับมือทำเป็นจำไม่ได้ โดยชาวเน็ตต่างพากันสงสัยว่า ถ้าจะมาว่าลุงพล แกลบหลู่ทำไมมาคิดได้วันนี้มาประชุมอะไรกันวันนี้ เขาทำพิธีกันไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 28 แล้ว ชาวบ้านเหมือนโดนจ้างมา งงมาก ลุงพลกับหมอปลาเขาก็ชี้แจงแล้ว ที่ปักธูปกลับหัวเป็นการให้ของเข้าขึ้นคนที่ใส่ร้ายคนที่ทำจริงๆ ไม่ได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย อีกหนึ่งข้อสังเกตจากการปักธูปกลับหัวของป้าถอน เมื่อครั้งขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ป้าถอนปักสะกดวิญญาณแทนพ่อน้องชมพู่ เพราะใช้ธูปหนึ่งดอก ปิดตาอีกหนึ่งองค์ คดีน้องชมพู่ยืดเยื้อ ชาวบ้านลุกฮือโวยลุงพล ปักธูปกลับหัว ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ ที่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่า ใครที่ทำน้องชมพู่หรือไปเสียชีวิตเอง ซึ่งทางตำรวจก็ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของครอบครัวของน้องชมพู่หลังจากที่ลุงพล หรือนายชัยพลวิภาตกเป็นผู้ต้องสงสัย ก็ทำให้ดูเหมือนว่าจะเกิดรอยร้าวขึ้น เมื่อลุงพลถึงขั้นท้าพ่อแม่น้องชมพู่ให้มาสาบานร่วมกัน ถ้าหากใครทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต ก็ขอให้มีอันเป็นไป โดยลุงพลได้มีการทำพิธีสาบานที่วัด ถ้ำภูผาแอก จังหวัดมุกดาหารไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาครอบครัวน้องชมพู่ ตาชา นายอนามัย นางสาวิตรี ก็ได้ทำพิธีสาบานบนถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ณ วัดถ้ำภูผาแอก โดยมีลุงพลและป้าแตนเข้าร่วมพิธีสาบานด้วย โดยครอบครัวหลาโพนำโดย ตาชาญ ได้กล่าวคำสาบานนำและให้ทุกคนในครอบครัว กล่าวตาม หากเกี่ยวข้อง หรือมีส่วนรู้เห็นกับการอุ้มตัวน้องชมพู่ และทำให้เสียชีวิต ขอให้มีอันเป็นไปภายใน 3 วัน 7 วัน แต่หากไม่เกี่ยวข้อง ขอให้มีความสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้นเป็นพิธีดื่มน้ำมนต์ในครอบครัว แต่นายชัยพลวิภาหรือลุงพล ขอไม่ดื่ม ด้วยเหตุผลว่าครอบครัวที่จังหวัดสกลนครไม่ให้ดื่ม เพราะกลัวว่าจะมีเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำเข้ามาเกี่ยวข้อง ลุงพลบอกด้วยว่าถ้าจะดื่มน้ำสาบาน ต้องไปที่วัดพระแก้วเท่านั้น ลุงพลได้จุดธูป9ดอก และปักธูปกลับหัว หน้าสถูปอัฐิหลวงปู่ลิ่น พระผู้ก่อตั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้และเป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้าน ขณะที่วันที่ 29 กรกฎาคมมีรายงานว่า เวลา 19:30 น.ที่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหารชาวบ้านได้มารวมตัวประชุมกัน จากกรณีที่ลุงพลจุดธูป9ดอก และปักธูปกลับหัวหน้าสถูปอัฐิหลวงปู่ลิ่น ซึ่งเรื่องนี้ชาวบ้านกกอกมองว่าเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมู่บ้าน รวมถึงห้ามหมอปลาเข้าพื้นที่หลังจากหมอปลามีการอัดคลิปชี้แจงว่าการที่ลุงพลปักธูปกลับหัวเป็นการแก้คุณไสยจากผู้ไม่หวังดีและตนเองก็เป็นคนบอกให้ลุงทำเช่นนั้น นอกจากนี้ยังห้ามสื่อของ ช่องหนึ่งนอนในหมู่บ้านอีกด้วย โดยนอกจากนี้ทีมข่าวได้สอบถามนางสมควรหลาโพยายของน้องชมพู่ ทราบว่าแม้จะเสร็จสิ้นการสาบานมาแล้วแต่จากการสังเกตพบว่าความสัมพันธ์ของเครือญาติโดยเฉพาะครอบครัวน้องชมพู่กับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลยังเป็นไปในทิศทางด้านลบอยู่ซึ่งหวังว่าอนาคตอันใกล้นี้สองครอบครัวจะกลับมารักกันดังเดิมขณะเดียวกันรู้สึกสบาย ที่ทุกคนต่างมาเข้าพิธีสาบานเพื่อแสดงความหวังอนาคตอันใกล้นี้สองครอบครัวจะกลับมารักกันดังเดิม ขณะเดียวกันรู้สึกสบายใจที่ทุกคนต่างมาเข้าพิธีสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกันอย่างพร้อมเพรียงส่วนกรณีที่นายชัยพลปักธูปกลับหัวนางสมควรเชื่ออาจจะเป็นการกลับคำสาบานนางสมควรยังบอกอีกว่าสำหรับการติดตามจากกลุ่มคนร้ายขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเท่านั้นและต้องการให้เรื่องนี้จบในเร็ววันเพราะอยากกลับไปใช้ชีวิตตามปกติไม่ต้องหวาดระแวง ถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะหรือแม่น้องชมพู่จะสติหลุดหลังดื่มน้ำสาบาน จากกรณีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบที่เสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟกลายเป็นมหากาพย์ที่ยิ่งสืบก็ยิ่งจะพบข้อพิรุธอย่างมากมายแต่ก็ยังไม่สามารถที่จับตัวคนร้ายได้เนื่องจากไม่พบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์บนตัวของน้องชมพู่ที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายกันได้เลยจนกลายเป็นเรื่องที่บาดหมางกันใหญ่โต เมื่อแม่ของน้องชมพู่หลุดปากพูดออกมาว่าสงสัยลุงนั่นคือลุงเขยของน้องชมพู่จนลุงต้องประกาศตัดญาติกันเลยทีเดียวแถมลุงพลก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจแม้กระทั่งไปสาบานตามที่ต่างๆต่อมาตาน้องชมพู่อยากให้ครอบครัวลุงพลกับสาวิตรีกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งเชื่อว่าต้องใช้เวลากว่าที่พ่อแม่ของน้องชมพู่และลุงพลจะกลับมาสมานฉันท์กันโดยจะพาสมาชิกในครอบครัวไปสาบานใครที่โกหกขอให้ตายโหงใน3 วัน 7 วัน หลังจากที่ครอบครัวของแม่น้องชมพู่ ได้ร่วมพิธีดื่มน้ำสาบาน ด้านแม่ของน้องชมพู่ก็ถูกโจมตีอย่างหนักภายหลังการดื่มน้ำสาบานโดยเพจของคุณออยศรีละผองเผือกได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า จงแยกความหมายในประโยคออกเป็นประโยคสั้นๆที่มีความหมาย100 คะแนน #ถึงจะสาบาน100 วัดตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะประโยคดังกล่าวไม่ใช่ประโยคยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบและส่วนตัวคิดว่าประโยคดังกล่าว แยกได้ตามนี้ถึงจะสาบาน100 วัดเท่ากับถึงแม้จะให้ไปสาบานกันอีกสักกี่ร้อยกี่ล้านครั้งจะไปกันอีกสักกี่ที่ไม่ว่าจะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน และตำรวจไม่มีหลักฐานเท่ากับตามนั้นเลย คือตำรวจไม่มีหลักฐานทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์ วัตถุพยาน พยานบุคคลไม่มีอะไรเลย ก็จับไม่ได้หรอกค่ะเท่ากับ ตรงนี้ที่ถูกต้องที่สุดคือช่องที่ต้องใช้คำว่า คนร้าย ตำรวจ ตำรวจช่วยด้วย ทางนี้ค่ะคุณตำรวจ รบกวนมากันทั้งประเทศได้ไหมคะ แวะรับครูลิลลี่มาด้วย และคุ้มกันครูมาอย่างเต็มกำลังเลยนะคะ พอดีมีครอบครัวหนึ่งสูญเสียเด็ก3ขวบโดยสภาพคือ น่าจะจากการฆาตกรรม และยังตามหาตัวฆาตกรไม่ได้ ด้วยคนละเอียดมากประกอบกับของอื่นๆ รวมถึงร่างน้อง แม่ได้เผาทิ้งไปหมดแล้ว คนในครอบครัวต่างน่าสงสัยและสงสัยกันเอง ครอบครัวพากันไปสาบานครัวเลยค่ะ หลังจากสาบานแล้วทางแม่เด็กพูดคำว่า ถึงจะสาบานร้อยวัด ตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ จากประโยคนี้ในภาษาไทยจะเรียกว่าเป็นประโยคอะไรคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำสั่งหรือขอร้อง ประโยคคำรับสารภาพ จะเป็นประโยคประเภทไหนคะ หรือว่าจะเป็นประโยคพูดผิด หรืออาจจะเป็นประโยคที่อะไรนะ งงจัง เคยพูดด้วยหรอ แต่ก็อาจจะเป็นประโยคความหมายพิเศษตามแต่ผู้พูดจะใช้สีข้างอธิบาย ถ้าครูลิลลี่ไม่ว่าง ครูภาษาไทยที่ไหนก็ได้ในเพจนะคะ ถ้าไม่มีครูก็ขอคนไทยในเพจก็ได้ค่ะ ช่วยกันคิดหน่อยค่ะว่า น่าจะเป็นแบบไหน ไม่มีคำตอบจากคุณครูไม่เป็นไรนะคะ แต่ แฮชแท็ก ตำรวจต้องตอบแม่ให้ได้ค่ะ โดยชาวโซเชียลต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น นางมั่นใจว่าทำลายพยานหลักฐานหมดแล้ว ท้าทายลูบคมตำรวจ ถึงกับเอาหลักฐานนิติวิทยามา ก็อ่อนแอเหลือเกินทำอะไรนางไม่ได้หรอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่บริเวณนั้นคงดลใจให้นางพูดออกมา มีงานเข้ามีงานเข้าพอนักข่าวสัมภาษณ์ นางจำบทไม่ได้ก็ใช้คำนี้ แม่เป็นผู้สูญเสียนะ วลีเด็ดของสาวิตรีเรียกคะแนนสงสาร กราบความปังของสาวิตรีเปิดใจฟังกี่ทีก็พัง สาบาน100วัด ไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้ เขาที่เจอลูกยังไม่ขึ้นเลยนับอะไรกับวัดพระแก้ว วันที่สาบานตำรวจไปดูพิรุธเปล่า เจอพิรุธเต็มๆเลย มันแก้ตัวไม่ขึ้นอะ กับคำที่พูดไปจะคอยดูจะแก้ตัวว่าไง เป็นไง เจอธูปกลับหัวพูดออกมาเฉยเลย ดีไม่ดี แม่ทำท่าอม แต่ที่จริงไม่ได้ดื่มด้วยซ้ำ จะประโยคอะไรก็ตามคิดว่านางก็คงจะอธิบายแก้ต่างได้ที่ผ่านมานางก็แก้ต่างไปนับขุ่นๆได้แหละ และประโยคสุดท้ายนางก็จะประมาณว่าแม่เชื่อตำรวจค่ะ มันกำลังท้าทายตำรวจว่าตำรวจโง่แม่เก่งตำรวจต้องจับแม่ให้ได้นะ ตำรวจต้องหาหลักฐานให้ได้นะ เพราะแม่ทำลายหมดแล้ว ประโยคจากจิตใต้สำนึก พูดปุ๊บท่าทางปากคอสั่นไปหมดเลยออกอาการเลย